กระเป๋าทุกค่อย
วันเกิดพี่หน่อยนะคะทุกคนอายุ42ปีนะคะ ไม่น่าละเมียซื้อ42นะคะเอาช่วยลองหน่อยค่ะ นะคะ
ให้มันเดินไปไหน ก็นอนนะ
สปายค่ะสปายนะคะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you เร็วๆถ่ายให้ ลูกค้ามา
เอาอย่างพี่เปิดดิ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ก่อนก่อน
มีความสุขมากนะครับ
มีความสุขมาก
ถอยที่ยายเกะกะ
เอา
โอ้ยขออธิษฐานนั่นจังคออย่างน้อย หอมแก้มเมียหน่อยเร็วหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหอมหอมเลยหอมหอมเลยหอมหอมเลย เขิน
ไม่เอาแล้วใช่ไหม โอ้ได้จะการต่อ
ไหนรู้หน่อย ขอนะคะ สตอเนี่ยไม่ควรจะกินเยอะนะคะ
น้องแอน
นี่ลองอยู่โต้
ไม่ค่อยจะเท่าไหร่นะ
เลย
เกิดเลยนะ
อยู่นะเฮ้ย